สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ พาท่านผู้ชมนะคะมาที่ตำหนักของปู่อนุชิตนะคะ ค่ะงวดที่ผ่านมาแอดนีก็ไม่ได้ตามติดธุระนะคะ เลยไม่ได้ตามนะคะ ค่ะงวดวันนี้นะคะ งวดวันที่ 16 เมษายนนะคะแอดนีก็จะตามให้ท่านผู้ชมนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะคะ ค่ะมารอดูรอฟังนะคะ ว่าปู่จะฝันหรือว่านิมิตอย่างไรบ้างนะคะ งวดที่ผ่านมาปู่จะให้ตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชมมาฟังด้วยกันเลยนะคะ ที่ตำหนักของปู่อนุชิตนะคะ
ท่านก็บอกว่าไปที่ต้นมะขามนะเพราะตัวเองเคยร่างปู่นี่เคยเอาโอ่ง ไม่รู้ว่าเอาไปขึ้นตรงไว้ตอนไหนเนาะ ไปก็โอ่งน้ำเนาะภาษาเขมรตัวเนาะโอ่งทุ่มนะ โยลังโตอีเวียเมียนจะเปียมใบก็จะโอ่งยาโนพอดีนะ เนื้อเวียแบอันนี้ใหญ่ทางงวดรอยเฮยเด้อ เวียแบตึเวียเพลงโมปิ้งเวียเคลียแบแบละเอ็ดดอนมาตึเนาะก็ฮีรนาฮีรในหมด กีกระเนิ่มคะเนียกีอัดนะ เมียนเอ้ย ซูนเนาะโอ่งเวียแบเวียก็ซูนนี่เจ้ โอ่งมุยเวียกันนึ่งนี่เจ้น้ำเวียกันนึ่งนะ ปื้นเวียกับแป๊ดกีก็อัดอยู่ อัดกับเต้ากันกีเนาะ ในการปูประสาทเกิดกับเยปรับเกิดกับตัวได้อยู่สอบแต่ราชการที่10ท่านขี่ขับรถเก๋งเสด็จมาก็ให้เอารถเก๋งมาบวงสรวง ทำบายสีเนี่ยที่เห็นถือบายสีคือ ฝันได้2 คืนหวยออกมันก็ออกมาเลขนั้นแหละ ก็ปู่ก็ไม่ได้สนใจใส่ใจอะไรเนาะก็ฝันก็คือฝัน
แล้วงวดนี้ละปู่
คน งวดนี้ปู่ว่าน่าจะมา ก่อนนะ
509
เนี่ยบนเมียนเตียนเกือบบานด้วยคนเด้อ របស់ចេះនេះយើងមានមិនឃើញទេមានវាសនាក៏យើងក៏ប្រជួប្រសពបានក្នុងបុណ្យកុសលក៏យើងគឺធ្វើទុในអតីតជាតិក៏លលាយឲ្យយើងបានគ្រប់គ្នានេះ ว่า ปู่เนี่ย ถือกำเนิดเกิดมาในปีพุทธศักราช 2509 เนาะ ก็ว่าเกิดมาแล้วนะ เกิดมาแล้ว ก็ให้ปฏิบัติให้ ทำตัวอยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วอย่าละทิ้งศีลห้าศีลแปด อันนี้เสียงบอก เมื่อเป็นครูบาอาจารย์ ก็ขอให้อยู่ในศักดิ์ในสีเป็น คนที่จะต้องเปิดทางให้กับมนุษย์และก็ สัตว์โลก ท่านพูดอย่างนี้นะ เกิดมาปีไหนให้คิดดู ตอนนี้อายุเท่าไหร่ให้คิดดู ก็พูดมาแค่นี้ก็ไปเลย คือเหมือนว่าให้ปู่เนี่ยร่างปู่นี่รีบเร่ง ในการปฏิบัติ ให้เร็ว เพื่อจะได้ช่วย ทุกสรรพสิ่งที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอะไรประมาณนี้นะ นี่คือฝันเมื่อคืนนี้เอง ปู่ไม่ได้เล่านะ เพิ่งเล่าเนี่ย
อ๋อ
คือจะมีเสียงนะจะเป็นเสียงปู่หรือหลวงปู่ก็ไม่รู้จะเป็นเสียง ห้าวๆนิดนึงดังมาจากข้างบน บอกว่าให้รีบเร่งนะรู้ไหมว่าตัวเอง ร่างเนี้ยเกิดมาปีอะไรนั่นว่างี้ ปีอะไร แล้วอายุเท่าไหร่ ให้รีบเร่งสร้างปฏิบัติเอา รีบเร่งช่วยทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับร่างนะ พูดแค่นี้เอง
อืม
ไปเลย เสียงนะก็ไม่
ปริศนาปริศนาปู่
จะเป็นปริศนาปู่หรือเปล่าอันนี้ปู่ก็ไม่รู้นะ ถ้าเราจะตีเป็นโชคเป็นดวงเป็นลาง เกี่ยวกับโชคลาภ ก็ลองดูนะเพราะว่างวดที่แล้วมันก็ เป๊ะเลย นะปู่บอกว่าให้ไปดูที่ต้นมะขามสิเอาโอ่งไปตั้งไว้น้ำเต็มหรือยัง นะงวดที่แล้วทีนี้ไปก็ปู่ร่างนี่ก็ปีนขึ้นไป น้ำก็เหลืออยู่นิดหนึ่งจะเต็มโอ่งแล้วล่ะไม่ใช่ว่า น้ำนิดหนึ่งนะน้ำมันจะเต็มโอ่งแล้วทีนี้ฟ้ามันก็มืด แล้วก็ฝนก็เทลงมาเต็ม โอ่งแล้วก็ตกแตก บางคนก็ตีเป็น18เพราะว่าคำว่ามะขามเนี่ยภาษาเขมรเรียงกำปึลเนาะ
ปืนลูกปอเป็ด
8แล้วก็โอ่งหนึ่งใบ ตกลงมา1 8แล้วก็ พอแตกไปมันก็0 0ก็0 1 1 0 1 8 ได้บนล่างเลย
ก็ได้ทั้งสองบนล่างเลยเนาะ เสียดายงวดก่อนไม่ได้มาตาม
นั่นสิ
พลาดเลย
ปู่ก็โทรไปหาไอ้ไลน์ไปอยู่
หมดติดงานทางโน้นเยอะเหมือนกัน
ถ้าปู่ไลน์ไปนะนั่นแหละ คือสัญญาณแล้ว
อ๋อ อืม
นะเป็นอย่างนั้นไลน์ไปเป็นยังไงปู่ก็ถามว่าอยู่ดีมีสุขกันไหม ถ้ามา ก็ FC ของเราก็คงจะ มีโชคอะไรกันไป
ครับ
แล้วก็ปู่ประสาทก็ฝันแบบแม่นๆเลย
ปูประสาทก็
มาเล่าให้ฟังฝันว่าทำบายสีมาถวาย
ฟัน
ก็ รัชกาลที่10พ่อหลวงร10ท่านขับรถเก๋งมาให้เอาบายสีมาบวงสรวง ก็เนี่ยทำบายสีขึ้น
อ๋อ
พอ เลขออกมาก็10
ครับ
เต็มเต็ม ปู่ก็ทั้งสองคนนะ ปู่สองคนนี้จะมีญาณจิตสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะสองพี่น้อง ที่มีอดีตชาติร่วมกันมา นี่ถ้าไปหาแก ก็เลขมันก็จะอันเดียวกันนะมั่งหรือยังไง ถ้าท่านจะให้เพราะว่าท่านจะให้อยู่แล้ว
ครับ
นะเพราะว่ามีปู่ข้าวแห้งเนี่ย ท่านเคยรับใช้ก็อาจจะมีญาณปู่ข้าวแห้ง อยู่ ในตัวแกนะปู่ประสาท ก็แกจะเป็นคนที่จะให้โชคให้ลาภเสมอ หลวงปู่ข้าวแห้ง นะ อันนี้ปู่ก็ฝันแค่นี้นะงวดนี้
ครับ ขอโชว์เลขปูก่อนอีกรอบหนึ่งครับปู เลข
ด้วย เนี่ย
ข้างล่างตีไม่ออกเลยปู
ตีไม่ออกเลยนะ
อ๋อ ครับเป็นตัวนี้นะปู
หรือ งวดไหนๆก็แล้วแต่ที่ลูกหลานชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ขอให้ดวงให้โชคให้ดวงมากับโชคโชคมากับดวง แล้วก็ให้ได้สมดังใจที่เรานึกคิดนั่นแหละ นะอะไรก็แล้วแต่ เราก็อย่าไปเน้น จนเกินไปนะให้ดูที่ว่า ดวงของเราด้วยว่าช่วงนี้ ดวงเราดีไหมหรือดวงเราไม่ดีแต่ปู่ก็อยากจะให้ทุกคนได้มีดวงดีโชคดี แล้วก็ได้สมเจตนา นะดังเจตนาที่เราตั้งมุ่งหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ขอให้สำเร็จผลเนาะให้ลูกหลานทุกคนได้ ดังใจนึกกันแล้วกันเนอะ ก็ ก้าวเข้าไปสู่ชีวิตใหม่ที่สดใสแล้วก็ได้ดังใจนึกคิดในหน้าที่การงานในการเสี่ยงดวง นะโชคลาภทั้งหลาย ก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละเนาะอยู่ที่ตัวเรานะมันทำบุญเดี๋ยวก็เขาก็ให้เราเอง นะ เมื่อก็พยายามหน่อยเราก็ทำบุญกัน
ค่ะท่านผู้ชมนะคะตัวเลขนะคะที่ฝา M100 นะคะ965นะคะ ที่ปู่ฝันนิมิตนะคะก็ เขียนให้นะคะที่สมุดนะคะ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ให้ช่วยดูด้วยนะคะว่าปู่ให้เขียนให้ตัวไหนนะคะท่านผู้ชมคะ อันนี้คือฝา M100 นะคะงวดนี้นะคะ3ตัว965งวด67งวด867งวดนั้นนะคะ ปู่นะคะแอดมินก็มาตามปู่ประสาทเอาปู่ อนุชิตนะคะ ปู่ได้เปิดฝา M100 นะคะให้กับแอดมินีนะคะ467งวด67นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินีก็ไม่มีดวงแล้วก็ไปเจอที่ ต้นยางอีก867ก็ไม่มีดวงอีกนะคะท่านผู้ชมคะไม่ได้เลยนะคะ ปู่อนุชิตเปิดให้แม่นๆเลยแล้วก็บอกว่าเอาไปบ้านด้วยนะคะกับฝาเครื่องดื่มนะคะ พอออกมาก็67นะคะ เห็นที่ต้นยางก็867ไม่ได้อีก ไม่มีดวงนะคะท่านผู้ชม ค่ะก็มาสรุปตัวเลขนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะปู่ก็เขียนเป็น แบบนี้นะคะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมช่วยดูช่วยแปล ฝา M100 ก็965ที่ปู่เขียนให้ก็509หรือเปล่านะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็เข้าบนล่างเลยนะคะแอดมินีไม่ได้ตามนะคะเพราะว่า ยากนะคะ มัวแต่ ติดธุระไปทางอื่นนะคะมาไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมเสียดายมากๆเลยนะคะ ค่ะ965 509แล้วก็ปู่เขียนข้างล่าง ปู่บอกว่าให้ตีเอาเองนะคะ แอดมินีก็ยังว่าเอ๊ะปู่เขียนอะไรเนาะ หรือว่าจะเป็นหมานหมานหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมเนาะหมานหมานก็คือขอให้โชคดีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างอีกปู่ก็เขียนให้อีก489นะคะ หรือ4801หรือเปล่าไม่รู้นะคะให้ท่านผู้ชมดูนะคะช่วยตีช่วยแปลด้วยนะคะถ้าสาย หลวงปู่สวงแล้วนะคะก็จะให้เป็นปริศนาแบบนี้นะคะ ปู่อนุชิตนะคะก็เป็น ศิษย์นะคะ หลวงปู่สวงเหมือนกันนะคะก็เดินสายหลวงปู่สวงนะคะ เขียนให้แบบนี้ก็จะเป็นปริศนาเหมือนกันนะคะถ้าตีปริศนาออกตีปริศนาได้นะคะก็จะได้นะคะ อยู่ที่ดวงอยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะคะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะโชคดีนะคะกับตัวเลขปริศนาของปู่นะคะ509นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะเป็น6ก็ได้นะคะแนวนอน 569 509นะคะ เป็นแนวนอนนะคะ ดูตวัดไปตวัดมานะคะ ถ้าตีไปแล้ว509หรือ569ก็เหมือนกับตัวเลขฝา M100 นะคะ ฝา M100 นี้นะคะ ปู่ยังไม่ดูเลยนะคะแอดมินดูเป็นคนแรกเลยนะคะ965นะคะ ถ้าออกมาตัวนี้ก็ตัวเดียวกันกับที่ปู่เขียนให้เลยนะคะ ตะแคงดูนะคะ ท่านชมก็เหมือน569นะคะ ถ้าตะแคงดูนะคะ ให้ท่านผู้ชมช่วยดูด้วยนะคะ ค่ะขอให้โชคดีค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่ติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจแอดมินนะคะ มาโดยตลอดขอให้ตัวเลขปูนะคะ ขอให้โชคให้ลาภกับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะคะ ขอให้ได้นะคะแอดมินก็ต้องขอลานะคะ ท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ